ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ วิธีการประกอบนะครับตัวกระปุกเอ็นกึ่งออโต้นะครับยี่ห้อ Harper นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการประกอบแล้วก็เดี๋ยวทดลองตัดจริงนะครับว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับก็เดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเผื่อท่านใดยังไม่ได้ดูเราถ่ายเป็นแบบจานเอ็นตัดหญ้าไปแล้วนะครับส่วนคลิปนี้เราจะมาลองตัวกระปุก ออโต้นะครับกึ่งออโต้ เดี๋ยวแกะให้ดูสดๆเลยนะครับ จริงๆเขาจะมีคู่มือบอกอยู่ในนี้นะครับทุกคนก็คือ ถ้า ใครศึกษาดูก็จะรู้ว่ามันจะมีวิธีประการประกอบอยู่นะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองนะครับประกอบจริง เบื้องต้นนะครับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยที่ตัวหัวเขาเนี่ยเขาก็จะมี ตัวน็อตล็อกนะครับ แล้วก็จะมีตัวประกับล่างนะครับประกับบนคือประกับบนเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวกระปุกเอ็นนะครับเขาจะมีตัว ที่เก็บเอ็นอยู่ข้างในนะครับเวลาเรา จะใส่จะประกอบนะครับง่ายมากฮะตัวนี้เรากดสองข้างนี้นะครับ ใช้นิ้วกดปุ๊บเขาจะเด้งออกมาเลยนี่ฮะสามารถถอดได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราดึงสปริงออกก่อนนะครับ ตัวนี้เขาจะรูขนาด1นิ้วนะครับมันจะเหมือนกับตัวพวกใบมีดตัดหญ้าทั่วไปเลยนะครับเราก็วางลงไปเลยนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะลงสนิทกับตัวประกับ ของตัวเครื่องนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ ใส่ประกับล่างเข้าไปนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปเลยนะครับสามารถใช้ประกับตัวเดิมที่ติดมากับเครื่องตัดหญ้าได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ลูกค้าใช้เป็น เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อฮุสวาน่านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น143นะครับรุ่น541ตัวประกับเนี่ยตัวแกนเขาจะเป็น12มิลนะครับซึ่งประกับเดิมที่ให้มาเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่นะฮะ ทีนี้วิธีการก็คือเนี่ยครับ เราก็เอาประกับของเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปนี่แหละขยายรูตรงนี้เป็น15มิลนะครับแล้วก็ใส่ลงไปมันก็จะใส่กับหัวเกียร์ของ ทางฮุสวาน่าได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นทั่วไปเนาะเราก็ใส่แล้วครับแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็ขันน็อตล็อกให้แน่นนะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับก็ ใส่สปริงนะครับกลับไปที่เดิมกดลงไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัว กระปุกเก็บหญ้านะครับเราก็ใส่กลับไปได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับมันจะมีช่องอยู่นะครับเป็นช่องตรงนี้ เราก็แค่ใส่แล้วก็ กดลงไปนะครับ นี่นะครับ คือตอนนี้จะเห็นว่าจริงๆเอ็นข้างในเขาสามารถเก็บได้ประมาณ 4-6 เมตรเลยนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นเอ็นเพราะว่าตัวกระปุกตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่2มิลจนถึง4มิลนะครับ ตัวเส้นเอ็นทีนี้เรามาดูที่ตัวกระปุกเห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมเพราะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ย ตัวที่เขาจะเสียดสีกับพื้นเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เขาเลยออกแบบมาให้รองรับการเสียดสีตรงนี้ซึ่งตัวนี้มันจะทนกว่าแบบที่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับรวมไปถึงตัวนี้อย่างที่บอกเวลาเราจะปล่อยเส้นเอ็นนะครับเราเร่งเครื่องนิดนึงแล้วใช้ตรงนี้กระแทกลงพื้นเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยเส้นเอ็นออกมาทีละนิดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเติมเส้นเอ็นในกรณีที่เส้นเอ็นมันหมดนะครับก็คือเหมือนเดิมครับเรากดออกมาอย่างนี้นะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับติดไว้กับที่ตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราดึงเส้นเอ็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวสาธิตในกรณีที่เอ็นเราหมดนะครับสมมติว่าเอ็นเราหมด อันนี้เดี๋ยวจะขอใช้เป็นเอ็นเดิมก่อนนะครับ อันนี้สมมุตินะครับว่าเอ็นเราหมดทีนี้เราก็เนี่ยครับมันจะมีจุด mark อยู่เป็นลูกศรนะครับเราหมุนนะครับหมุนมาให้ตรงกับรูตรงนี้นะครับจะมีลูกศรอยู่หมุนมาให้ตรงกันนะครับทีนี้เราก็ตัดเส้นเอ็นของเรามานะครับประมาณสัก4 เมตรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งเส้นเอ็น เดี๋ยวนะครับ นี่ครับเราแบ่งครึ่งนะครับ จับปลาย2ด้านนะครับแล้วก็แบ่งครึ่ง ถ้าแบ่งครึ่งได้ปุ๊บเราทำ mark ไว้ก็ได้ครับโดยการหักนะครับบีบให้เขาเป็นรอยไว้นิดนึงก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เห็น mark นะครับ ทีนี้เราก็เอาเส้นเอ็นตรงนี้นะครับสอดกลับเข้าไปนะครับ สอดกลับเข้าไปในรูนี้เลยนะครับนี่ สอดให้ทะลุนะครับทะลุผ่านมาทางนี้เลย ดึงมาเรื่อยๆนะครับจนเราเห็น mark ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ คือการเป็นการแบ่งครึ่งนะครับนี่ mark ตรงที่เราทำไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราหมุนตามลูกศรเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะม้วนเส้นเอ็นให้เราอัตโนมัติเลย เราหมุนตามลูกศรไปได้เลยครับ นะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเขาจะม้วนเส้นเอ็นเข้าไปจนหมดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเราหมุนเข้าไปอีกก็ได้นะครับเท่านี้เองนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่คืนเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงนิดนึง เนี่ยครับเรียบร้อยวิธีการเติมเส้นเอ็นนะครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับโอเคครับหลังจากที่เราประกอบตัวกระปุกเอ็นตัดหญ้าฮาร์เปอร์เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลองนะครับ การใช้งานจริงการตัดจริงนะครับ นี่นะครับ สมมติกรณีที่เอ็นมันสั้นนะครับเราเร่งเครื่องนิดนึงแล้วก็กระแทกลงพื้นอย่างนี้เลยนะครับ เส้นเอ็นเขาก็จะปล่อยออกมานะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกด้วยนะครับเวลาใช้งาน